สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวิมลชัยริน จะนำเสนอเรื่องระบบการย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารของคนค่ะ การย่อยอาหารคือ กระบวนการแปรสภาพสารอาหารจากโมเลกุลใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง เพื่อการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายค่ะ
การย่อยมีสองลักษณะคือ 1. การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์มาช่วย เป็นการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ได้แก่ การบดเคี้ยวอาหารในปาก 2. การย่อยทางเคมี เป็นการย่อยที่ต้องใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยมาช่วย ทำให้โมเลกุลของอาหารมีขนาดเล็กลง เช่น การเปลี่ยนโมเลกุลของแป้งเป็นน้ำตาล คนเรามีระบบทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ ลักษณะเป็นท่อ มีอวัยวะทำหน้าที่พิเศษหลายอย่าง อาหารที่กินเข้าไปจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวคือ จากปากผ่านคอหอย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และไปสิ้นสุดที่ทวารหนัก นอกจากนี้ยังมีต่อมน้ำลาย ถุงน้ำดี ตับ ตับอ่อน เป็นอวัยวะพิเศษ ทำหน้าที่หลั่งเอนไซม์และสารอื่นๆ เข้าสู่บริเวณเฉพาะแห่งของทางเดินอาหาร
1. ปาก ปากเป็นอวัยวะส่วนแรกของระบบทางเดินอาหาร มีหน้าที่เป็นทางเข้าของอาหาร เมื่ออาหารเข้าสู่ปากจะถูกบดด้วยฟัน และมีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารค่ะ 2. คอหอย เมื่อกลืนอาหาร กล้ามเนื้อบริเวณคอหอย จะดันก้อนอาหารเคลื่อนเข้าสู่หลอดอาหารต่อไป
3. หลอดอาหาร ไม่มีต่อมที่ทำหน้าที่สร้างน้ำย่อย เมื่ออาหารผ่านลงสู่หลอดอาหาร จะทำให้เกิดการหดตัวติดต่อกันเป็นลูกคลื่นของผนังกล้ามเนื้อหลอดอาหาร ให้ไล่อาหารตกลงสู่กระเพาะอาหาร 4. กระเพาะอาหาร ผนังของกระเพาะอาหารมีต่อมสร้างน้ำย่อย ทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยของกระเพาะอาหาร มีกล้ามเนื้อหูรูดอยู่สองแห่งคือ กล้ามเนื้อหูรูดที่ติดกับหลอดอาหาร และกล้ามเนื้อหูรูดที่ต่อกับลำไส้ เมื่อน้ำย่อยรวมตัวกับอาหารจนเหลวและเข้ากันได้ดี จะถูกส่งเข้าสู่ลำไส้เล็กต่อไป
5. ลำไส้เล็ก อาหารที่ย่อยแล้วบางส่วนและยังไม่ย่อย จะเคลื่อนที่ผ่านกล้ามเนื้อหูรูดของกระเพาะอาหารเข้าสู่ลำไส้เล็ก 6. ลำไส้ใหญ่ อาหารที่ย่อยไม่ได้หรือย่อยไม่หมด จะเรียกว่ากากอาหาร ลำไส้ใหญ่จะส่งกากอาหารออกทางไส้ตรงต่อไป ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์จะกระตุ้นให้ขับอุจจาระหรือกากอาหารออกจากร่างกายทางทวารหนัก
7. ทวารหนัก เป็นกล้ามเนื้อหูรูดสองชั้น กล้ามเนื้อหูรูดทวารหนักอันในทำงานนอกอำนาจจิตใจ แต่กล้ามเนื้อหูรูดทวารหนักอันนอกเปิดออกเมื่อร่างกายต้องการ ทวารหนักอยู่ต่อกับไส้ตรง มีกล้ามเนื้อแข็งแรงบีบตัวช่วยในการขับถ่ายกากอาหาร
อวัยวะที่ช่วยย่อยอาหารแต่ไม่ใช่ระบบทางเดินอาหารคือ 1. ตับและถุงน้ำดี มีหน้าที่สร้างน้ำดีและขับน้ำดีเข้าสู่ลำไส้เล็ก 2. ตับอ่อน ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ค่ะ การดูดซึมอาหารหมายถึงการที่สารอาหารถูกย่อยสลายจนมีโมเลกุลขนาดเล็กลง แล้วจะถูกส่งจากผนังทางเดินอาหารเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือด เพื่อนำอาหารเหล่านั้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ
ก็ฉันชอบกินมันผิดหรือไง ยัดลงไปให้อิ่มสำราญ อิ่มแล้วมอไม่นานไม่นาน จะพูดให้ฟังในเรื่องการย่อย เอยเยเยเย เอยเยเยเย การย่อยอาหารที่ตรงลำไส้ผนังด้านในเป็นปุ่มออกมา พื้นที่ผิวดูดซึมอาหาร เรียกวิลลาสหรือว่าวิลไลดูโอดีนำลำไส้ส่วนต้น เจลจูนำดูดซึมดีๆไอเลียมและจีจีและนี่คือโครงสร้างภายนอกเอเยเยเย เอเยเยเย ต่อไปลำดับการย่อย มีเชิงกลและเชิงเคมี โดยเชิงกลคลุกเคล้าช่วยไล่ให้เคลื่อนลงไปทางเดินอาหารในเชิงเคมีโดยอาศัยเอนไซม์เพื่อย่อยไปตามกระบวนการ และดูดซึมน้ำตาลอาหาร ที่ผ่านการย่อยโมเลกุลจึงมีอะมิ โนกลูโคสและกลีเซอรอลและกรดไขมัน เอเยเยเย เอเยเยเย
ได้ชวนเธอนั้นไปเดินสยาม ไม่ยากก็สู่สุนทรสถานในความบันเทิง ที่คู่กับฉันนะซอตัวเอียง ไม่เอาเธออย่าใช้ ใช่ ใช่ ถ้าปวดกายาถ้าเข้าตะเพน ถ้าอยากทำน้ำเดี๋ยวพี่ประเคน สัญญากับแม่เธอไว้จะไปส่ง
ก็ฉันชอบกินมันผิดหรือไง ยัดลงไปให้อิ่มสำราญ อิ่มแล้วหมอไม่นานไม่นาน จะพูดให้ฟังในเรื่องการย่อย เออีเยอีเยอีเย เออีเยอีเยอีเย ถึงกินมากก็ถึงตาไร
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากผู้ชมไว้ว่า หากเราอยากมีระบบย่อยอาหารที่ดี ก็ควรหมั่นออกกำลังกายและกินอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อที่ระบบย่อยอาหารของเราจะได้ทำงานได้อย่างปกติค่ะ สวัสดีค่ะ
U we who who we who we who oh who we who who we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  who
ปากเป็นอวัยวะส่วนแรกของระบบทางเดินอาหาร มีหน้าที่
มันคงบังเอิญ ที่เรานั้นเดินมา
ไม่คอหอย
สบสายตาเธอ
ดูดซึมอาหาร คอ การย่อยอาหารคือกระบวนการ
เลยกังวล ว่าคงเจอ
เอาใหม่ 6. ลำไส้ใหญ่
เธอแค่ครั้งเดียว
อาหารที่ย่อยไม่หมดหรือย่อยไม่ได้จะย่อยสารอาหาร
เธอจะไม่ลาเลี้ยวฉันหน่อยเลยละ
ลำไส้ใหญ่ กลับ เข้าสู่เลือด
คนดี